สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือตีห้าของประเทศนอร์เวย์ ตีห้าพี่น้อง แต่ว่าแกล้งโคโล นี่ หมู่บ้านนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิไปนอนหลับ แกล้งโคโล ถ้าพี่น้องย่างเบิ่ง อยู่เทิงระเบียงบ้านลูกสาว นก บินมาลอกแจ๊กแจ๊กเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือไอ้ ยามมื้อเช้าพี่น้องถ่ายอยู่อั่นระเบียงบ้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งอยู่ระเบียงบ้านเขา อันนี้รถมาจากสวีเดนสองคัน รถมาจากสวีเดนสองคัน บ้านเขาเจ้าบ่มีเขตแดนเด้อพี่น้อง <coughs> เขตแดนบ่มี โอ้ยเครื่องตัดหญ้ามือว่างก็ เขาไปชาร์จแบตแล้ว บ่มีเขตแดน อันนี้อยู่อัน ระเบียงบ้านเขาเนาะพี่น้อง บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดระเบียงบ้านนั่น เอามานั่งกินกาแฟกินหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่กล้าย่างมันแต่เช้าโพด มันแต่เช้าโพดบ่กล้าย่าง รถตัดหญ้ากับเขาห้างแล้วพี่น้อง รถตัดหญ้าเขาห้างแล้วนะ แต่ยามมื้อเช้านะเพิ่นสิออกแล่นบึมบึม เพิ่นตัดเองเด้อพี่น้องเพิ่นออกมาตัดเอง บางได นี่เพิ่นก็ ตัดเนาะตัดไปเรื่อยๆ บ้านเขาเจ้าดีอย่างนึงเงียบสงบเงีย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 บอีหลีเด้อพี่น้อง อันนั้น มันเขาเจ้าปูหินอ่อนงามค่ะโอ้เขาเจ้าปูหิน ปูสุบ้านเลยพี่น้อง เขาเจ้าวางแผนบ้านดีดีถ้าแม่นบ้านเฮาจะสิเฮ็ดจั่งใดควงรองางอยู่เนาะ มองจอดรถเข้ามาก็ไปจอด เออ นั่นพี่น้องเขาเจ้าวางแผนดีดี เปลี่ยนบ้านเขาไหม หลานตื่นขึ้นมาก็หายายเลยบัดนี้นี่ขอลาย หลานตื่นขึ้นมาก็ย่างหายาย อันนี้บ้านเล็กเล็กน้อยเล่นเนาะพี่น้องเนาะ นั่นหลังบ้านเลขที่สามสิบสาม พระเจ้าปูหัวงามงาม แล้วหินมันตั้งทับกันไว้ดีค่ะ พระเจ้าเฮ็ดดีเลยพี่น้อง หินก็หินหนักซ้ำไหม พระเจ้าตั้งไว้ซื่อๆได้แต่ว่ามันก็งามดี แต่ละบ้านพระเจ้าก็งามงาม หลานกันยายบ่นอนก็บ่นอนนำลูกกองจ้องแงแกงอันนี้ เพิ่นก็สิหนาวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ปลูกผักก็ไว้ในหม้องร้อนๆ มันปลูกผักซี่ลูกข่อย มันปลูกผักซี่เนี่ยปลูกผักเพิ่น ปลูกผักก็เห็นว่าประเทศนอกเขาเจ้า ปลูกไว้กินทีละน้อย อันนี้ก็สิมองนั่งเล่นระเบียงเขาเนาะพี่น้องเนาะเขาว่าท่านพากันตื่นเขาพากันกินดึก อันนี้ก็สิเป็นแนวย่างเขา ที่ย่าง ย่างเตาแก๊สนะพี่น้องย่างก็ย่างข้าวเดียว อันนี้ก็สิเป็นที่ล้างจาน เออเขาทาเขาก็เฮ็ดดีดีเขาเฮ็ดเอง หมู่บ้านสงบเสงี่ยมค่ะ เดินยามเช้ามากกว่ากับว่าท่านพากาย่างเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านหลานพาย่าง ย่างอ้อมหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง นี่ ย่างอ้อมหมู่บ้านนี่มื้อนี้เขาสิพาไปไสแหน่บุ มานำกันสามสามครอบครัวสองครอบครัวกับข่อยผู้หนึ่งแหละพี่น้อง อันข้างล่างนี่สิเป็น เขาปลูกมันฝรั่งกับบักเขือเทศเท่าใดบุ ก็เพิ่นกล้าบักเขือบักพริกไว้น้อยๆนึงนั่นบักพริกเพิ่นก็เป็นหน่วย นั่น บักพริกบักเขือเพิ่น เดี๋ยวสิพาย่างแวะไปทางนี้เบิ่ง ย่างเบิ่งรอบบ้านถ้ายายตื่นก็ตื่นนำเด้อบางน้อยๆนี่ นี่เขาเจ้าสิบ่มีเขตแดนพี่น้องเบิ่งนะ บ้านหยังบ่มีเขตแดน นี่ ก็มีอยู่ล่ะก็เบิ่งหม้องตัดหญ้า คนละครึ่ง บ่หอยเดียวมาขึ้นกินสูงแท้ หืม หอยเดียวจังได๋มาขึ้นกินสูงแท้ อันนี้หน้าร้อนเนี่ย ก็สิเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลยเนาะ มีแอร์ไหมก็สิวางซั่น นี่บ่เคียเคียเขาเจ้า ย่างเลาะเบิ่งพี่น้องแต่เช้า เขาบ่ทันตื่นเจ้าของตื่นขึ้นแหกกีตามาเลาะเบิ่งของเขา หน่วยบ่เคียเคียโอ้ยบ่พริก อยู่นี่บ่ใส่ว่าได้ปลูกได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวก็หนาวแล้ว อันนี้ก็เย็นจ่อยๆอยู่นี่เห็นบ่บักพริกเพิ่น อืมเพิ่นได้บักพริกหน่วยหนึ่งแล้วตัวนี้แม่ สองหน่วยสามหน่วยแล้ว จะว่าเผ็ดบ่เผ็ดดอกพี่น้องเพิ่นก็กล้าไว้ อันนี้บักไอ้ คูสเบโอ้บ่แม่นบักคูสเบบักไอ้ ยังเลิศเลิศวินเนาะ แต่เศร้าอยู่พี่น้องว่ากันนอนบ่หลับ มาเบิ่งบักแอปเปิลเพิ่น มีต้นแอปเปิลนะพี่น้อง ต้นนี้หน่อย มีหน่วยสองหน่วยนี่แหละต้นแอปเปิลพี่น้อง หน่วยสองหน่วยเพิ่นปลูกไว้ หลานกันเลาะโอ้ย มันบ่หลับบ่นอนพี่น้องเอ้ย มันหากวน เห็นยายมามันดีใจมันกวน แต่บ่กล้าเว้าดอกยัน พอมันหายให้ อันนี้บักอัน บักสมๆไว้ต้มใส่ปลาแซ่บแซ่บ นั่นเบิ่งมันย่องเบิ่งมันย่อง มันย่องมันย่านยายเห็น ใส่เสียที่ยายซื้อให้มาจากเมืองไทยเด้อพี่น้อง ยายซื้อเสียให้อยู่เมืองไทย เพิ่นก็ใส่ ปุ่นต้นแอปเปิลนี่พี่น้อง อยู่ข้างเฮียน อันนี้จะเข้าไปในบ้าน อันนี้ก็ในบ้านเพิ่นพี่น้อง มาจอบเบิ่ง หลานมันเนี่ยก็เล็กก็เล็กอยู่กับบ่ทันตื่น ยายตื่นมันก็ตื่นนำ โดนโซวา คนนั้นมันกินหยัง Vad äter du?
Mm?
Vad äter du?
Mindre.
Vad ser jag? แม่นยังนี่ ช็อกโกแลต
Mhm.
Din vatten va? Din vatten.
Hæ?
Din vatten, titta. Hallå, titta. โอ้ย เป็นอายนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพอกันไหมพี่น้องลาดจะกินข้าวแล้ว